สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็ เป็นวันที่นะครับ วันที่ 9 มิถุนายน 2566 นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปไปนะครับประมาณ 2-3 ปีนะครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายๆอย่างนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องนะครับ การเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ แล้วก็การปลูกข้าวฤดูฝนปี 2566 ปีนี้นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับ ตามการคาดการณ์ของกรม อุตุนิยมวิทยานะครับ ก็จะมีปรากฏการณ์เอนโซนะครับ เอนโซก็คือนะครับปรากฏการณ์ลานีญานะครับ ซึ่งนะครับจะทำให้ปีนี้นะครับมีปริมาณน้ำฝนครับค่อนข้าง จะ ปานกลางถึงน้อยนะครับ ก็ฝนทิ้งช่วงน่าจะประมาณ ปลายมิถุนาถึงกรกฎานะครับ อันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับเกษตรกรครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ผม ก็นะครับลงมือปลูกข้าวนะครับ ก็จะเป็นนะครับน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ แล้วก็นำไปแช่นะครับผลิตภัณฑ์ของนะครับเกาโชนะครับของบริษัท นะครับไบเยอร์นะครับ ซึ่งนะครับการที่ผมนำ ข้าวไปแช่ของเกาโชนะครับ จะทำให้นะครับ ข้าวนะครับมีอัตราความงอกที่ดีมากนะครับทำให้รากมียาวเร็วนะครับ แล้วก็ช่วยนะครับป้องกันโรคแมลงได้บางส่วนนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ซึ่งนะครับพี่น้องนะครับก็สามารถไปซื้อตามร้าน เคมีนะครับ หรือร้านปุ๋ยทั่วๆไปได้นะครับ ที่เขามีวางขายนะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะครับที่จะขายนะครับ ลองมาใช้ดูนะครับ ผลิต ก็นะครับผลผลิตเยอะแน่นอนนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็เฉพาะปลูกนาปีนะครับ ประมาณนะครับ ถ้าเป็นของผมจะเป็นนาชลประทานนะครับ ก็จะเพาะปลูกประมาณช่วงไปกลางๆมิถุนายนนะครับ แต่ถ้าเป็นพี่น้องเกษตรกรนะครับ ฝั่งนะครับ คลองนะครับคลองฟ้าคลองฝนหรือเขตน้ำฝนนะครับ ก็นะครับส่วนใหญ่จะปักดำช่วงพฤษภานะครับ ก็จะเป็นการหว่านแห้งนะครับ ของผมนะครับก็จะเป็นการหว่านน้ำตมนะครับ เพราะว่านะครับ น้ำมาพอดีนะครับ2-3 ปีที่ผ่านมาผมเพาะปลูกนะครับด้วยวิธีการปักดำนะครับ แต่ปีนี้นะครับซึ่งไม่มีเวลานะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ จะติดเรื่องรถเกี่ยวนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวทีมงานนะครับไม่อยู่นะครับ ไปเกี่ยวต่างจังหวัดนะครับ ถ้าเราเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ต้องใช้รถที่ล้างนะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ อันนี้เราทำข้าวทั่วไปนะครับ ก็นะครับ จะให้ดูนะครับ พี่น้องนะครับดูบรรยากาศนะครับท้องไร่ท้องนานะครับ จุดที่ผมถ่ายนะครับ ก็จะเป็นเขตพื้นที่นะครับ ตำบลลำพานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับ มีพื้นที่นะครับเพาะปลูกนะครับประมาณ1,400,000 กว่าไร่นะครับ ก็จะเป็นเขตชลประทานประมาณ 260,000 กว่าไร่นะครับ ก็นะครับก็จะเป็นนะครับทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะครับ แล้วแต่โซนนะครับ ส่วนโซนผมที่เพาะปลูกส่วนใหญ่จะเป็นเพาะปลูกข้าวเหนียวนะครับ ซึ่งนะครับก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่นาปีจะใช้ก6หรือไม่ก็ น่าน 59นะครับ หรือแถวแถวบ้านเรียกข้าวอีเตี้ยนะครับ ก็นะครับประวัติข้าว อีเตี้ยนะครับ หรือก6ต้นเตี้ยนะครับ ก็มีหลายชื่อและแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เกษตรกรจะเรียกนะครับคร่าวๆนะครับ ตามที่ผมไป search ข้อมูลหรือหาข้อมูลมานะครับ ก็ น่าน 59 นะครับ เบอร์ 18 นะครับ จะนะครับคิดค้นนะครับโดยนะครับสวทชนะครับ ไบโอเทคนะครับ ก็คือนะครับเขานำข้าวธัญศิรินนะครับ มาพัฒนาต่อนะครับ ซึ่งแม่ของเขาก็คือก6ส่วนผสมกับอะไรผมไม่ทราบนะครับผมพยายามสอบถามกับคนที่ผสมพันธุ์แล้วเขาไม่ยอมบอกผมนะครับ จะไปทดลองนะครับ7จังหวัดนะครับ จะเป็นภาคเหนือนะครับ เท่าที่ทราบมาก็จะเป็น3จังหวัดนะครับ ก็จะเป็นนะครับ เชียงใหม่นะครับ น่าน นะครับ แล้วก็ พะเยานะครับ แล้วก็อีสานก็จะเป็นนะครับ ชุมแพนะครับ ขอนแก่น อุดร สกลนคร แล้วก็นครพนมนะครับ แต่ ที่มันมีกลิ่นนะครับกลิ่นคล้ายนะครับ คล้ายก6หรือ เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์การหุงต้มจะคล้ายๆก6ก็คือนะครับ จะเป็นนะครับ ตัวที่อยู่นะครับ จังหวัดน่านนะครับ น่านนะครับ น่านนะครับ ปีที่เพาะปลูกก็คือปี 2559 นะครับ เกษตรกรก็เรียกเป็นน่าน 59 นะครับ แต่นะครับกลุ่มที่ทำข้าวน่าน 59 ส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่ทราบมานะครับจะเป็น ศูนย์ค้าชุมชนป่าหวายนะครับแถบอุตรดิตถ์นะครับ ก็จะเพาะปลูกพันธุ์นี้มากนะครับ ถามว่านะครับ ปีที่แล้วนะครับ ที่ข้าวก6ต้นเตี้ยนะครับ ที่เป็นโรคนะครับ เป็นโรคแถบนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เกษตรกรนะครับที่นะครับหว่านนะครับหว่านหรือปักดำที่ ระยะห่างครับ จะเกี่ยวกับพวกจุลินทรีย์นะครับ เนื่องจากข้าวอีเตี้ยหรือข้าวก6ต้นเตี้ยนี้นะครับ แสงแดดนะครับ แสงแดดจะถึงน้ำเร็วนะครับ ถึงส่องถึงน้ำได้นะครับ ทำให้นะครับจุลินทรีย์เจริญเติบโตเร็วนะครับ แล้วก็นะครับปีที่แล้วฝนตกมากนะครับ ใน ในดินหรือในน้ำนะครับ มีไนโตรเจนสูงนะครับ เกษตรกรคนไหนที่ใช้ยูเรียมากๆ ปีที่แล้วนะครับ เป็นโรคนะครับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแน่นอนนะครับ ผลผลิตต่ำนะครับทำให้เกษตรกรปีนี้นะครับ เริ่มหันกลับมา ใส่นะครับกข6เหมือนเดิมนะครับ ถามว่ามีข้อดีข้อเสียไหมข้าวสองสามพันครับ มีนะครับมี แตกต่างกันนะครับ ก็คือ1นะครับผลผลิตนะครับ ผลผลิตข้าวกหกต้นเตี้ยค่อนข้างจะสูงกว่านะครับ แล้วก็นะครับราคาการเก็บเกี่ยวจะถูกกว่ากหกนะครับ แถบบ้านผมเกี่ยวข้าวกหกต้นเตี้ยประมาณ 800 บาทนะครับ ถ้าเป็นข้าวกหกต้นยาวๆก็ประมาณ 900ถึง1,000 บาท แล้วแต่รถเกี่ยวนะครับ แต่ถ้าเป็นทีมงานผมเกี่ยวประมาณ 700-800 แล้วแต่นะครับราคาน้ำมันนะครับ ซึ่งนะครับ มันไม่มีมาตรการตายตัวนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับ ก็ต้องเห็นใจ รถเกี่ยวเหมือนกันเพราะว่าราคาน้ำมันสวิงมาก อย่างปีที่แล้วนะครับ36 บาท ปีนี้ก็อยู่ที่ 31 บาท 32 บาทนะครับ ซึ่งรถเกี่ยวใช้กำลังมากนะครับในการเก็บเกี่ยวนะครับ ส่วนเกษตรกรนะครับ ท่านไหนอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ มีเวลาผมจะตอบนะครับ หรือไม่ก็ทักไปที่เฟซส่วนตัวก็ได้นะครับ ผมเข้าไปที่นะครับธนัทเรืองนะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ มีอะไรสอบถามกันได้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก็หวังว่าเกษตรกรนะครับ จะนะครับเพาะปลูก ข้าวนะครับ ให้ได้ผลผลิตที่สูงนะครับ แล้วก็นะครับ ใช้พันธุ์ให้ถูกนะครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ยให้ถูกวิธีนะครับ โอกาสหน้านะครับจะมา บอกนะครับเทคนิคการใส่ปุ๋ยของผมนะครับ ว่าผมใส่ปุ๋ยยังไงนะครับสำหรับผม นา7ไร่ผมได้ประมาณ 8 ตันเกือบ9 ตันนะครับ ทุกปีนะครับที่ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมใช้ดูบรรยากาศก่อนปิดคลิปนะครับ สวัสดีครับ